FC บอกมาในไลฟ์สดบอกว่า
อัน หมูทอดครับ
ไปกิน
หมูทอดเนาะหมู
เนื้อแดดเดียว
ข้าวช่างตั้มมา
ทอด
ครับมีข้าวเหนียวจ้ำเจียวก็ได้ครับนะ
โอ้โห
แจ่วหัวโปก
นี่นะ
ครับหัวโปกหัวหลอดนั่นละ
ของวันนึงแจ่วหัวโปกนะคะพี่
หัวลูกนิมิตนั่นละ
ว่าถ้าอยากกินแจ่วบ่มาไก่ปานนี้เด้อันมันมีแนวเป็นตาแซ่บกว่านี้บ่หัวหน้าหาเลย
ฮะ
มันมีแนวเป็นตาแซ่บกว่านี้บ่
โอ้ยมันก็สุดยอดอะจ้ำเจียวเนาะขึ้นภูขึ้นเขาเนี่ยโอ้สาวหาเจียวเด้อ
สุดยอดแล้วเนี่ยมา
เดี๋ยวอันนั้นน่ะขึ้นภูขึ้นเขาน่ะกินข้าวกับแก้วกับแมนอยู่อันนี้
อุ้ย ต
เอามา
เข้าเมืองได้หัวหน้า
ำมาหยังเจียวผัดว่าเออบัดเบิดได้บัดนี้เออเบิดน้ำเจียวเฮานั่นล่ะ
อะอันนี้เข้าเมืองได้บ่ได้ขึ้นภูขึ้นผาเด้
โอ้ยกะยาดอกเมืองสิไปกิน
นี่นะครับ FC
อันถ้าอยาก
หยัง
นะครับก็
กินแก้วบ่ได้มาไก่ปานนี้เด้
จะมีเหล่าบรรดานะครับ
จะเบิ่งดูเขาใส่
อะไรก็
เขาใส่ชุดอีหยัง
โอ้โหไม่รู้เลย
เขาบอกเป็นเคสเคสเคส
มันเป็นเคสอะไรเหรอ
ค่อยก็ถามเจ้าใส่ชุดอะไร
เขาบอกเป็นเคส
เขาบอกว่าเป็นเคส
ถ้าจะให้ชัวร์มันต้องมีโซ่ด้วยนะ
มันต้องมี
มีเหรอเดี๋ยวมีอยู่นะ
เหรอ
มี
อืม
อ๋อ
โอ้
มี
เอามันต้องมี EM ด้วยเปล่า
โอ้
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
ตายแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เขาก็ถามเจ้าใส่ชุดอะไรมาแบบนี้เขาก็ถาม
เหรอถามเขาไหม
ฮะ
ไปถามเด้อไปถามเด้อ
อะไรนะ
เดี๋ยวผมให้
ถามแล้วเขาถามแล้ว
เหรอ
หาหมอหรือยัง
ก็แล้วถ้าจะสักลายเยอะขนาดนั้นคือเลยนะเขา
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวเขามาถามก็ได้
เขาจะไล่สดอยู่บ่
บ่ได้ไล่ไหน
โอ้บ่ได้ไล่บ่
แต่ตอนนี้คุณเดี่ยวอยู่ไหน
นี่อยู่แถวนี้แหละ
อยู่หน้าศาลกลางเหรอ
เปลี่ยนเสื้อเขียวแล้ว เมื่อกี้ใส่เสื้อสีดำ
นี่ครับพี่น้อง FC
อย่าไปถามอย่าไปอันนี้กันเลย
นี่นะครับนะเขาใส่ชุดนะครับชุดลำลอง
โอ้ครับผม ดูในช่องนี่นะครับผม
คนนึงดูเป็นพันนะก้มลงอย่างนั้นก็นะ
ผมพี่น้องครับโอ้อันทอด
ฝั่งนู้นก็จะเป็นบรรดานะครับ
บ่เคยเห็นทอดน้ำสิ่งกันจะได้ไหนได้บัดนี้
บรรดา
มา
เจ้าเบิ่งเด้อผู้ใดทอดน้ำสิ่ง
มันเหล่าบรรดา สื่อนะครับเนาะ
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าแขนงใดบ้างนะไม่
ทอดน้ำสิ่งไอ้พวกเจ้าเบิ่งเด้อผู้ใด
ได้ชัดเจนไม่ได้ระบุนะครับ
ว้าว
ว่าเป็นสื่อแขนงไหนบ้างนะครับก็เข้ามารอดู แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ คอยให้การ อำนวยความสะดวกเนาะ แล้วก็มา ตรวจนะครับเข้าไปข้างในนี่ตรวจเข้มเลยนะครับ FC นะตรวจเข้มเลยก็นี่แหละเป็นบรรยากาศ ที่หน้าศาลนะครับ
โอ้มากันเยอะ
เดี๋ยวรู้สึกว่า
ไปไหนกันหมดไม่รู้เหลือผมคนเดียว
เพื่อนคุณจะแต่งตัวกวนๆยังไงชอบกลนะ
จริงป่ะ อีกแล้ว
มาอีกแล้วมาแนวนี้อีกแล้ว นะ
ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่มีสัจจะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกอยากไปมันก็เดินคนเดียว
เออ
ไม่เป็นไรอย่าไปว่าเขา
เออ
ช่างเขา
ก่อกวน
ใช่ไหม
เอ้านั่นเนี่ย
ฮะ
เนี่ยนะคือใคร
ไม่รู้เห็นแวบ
ใครขับรถลุงออกไปอ่ะ
ๆมืด
ไปถ่ายเอกสารนะ ไปถ่ายเอกสาร
หายแล้ว
ถ่ายแล้ว เดี๋ยวเขาจะมีการตั้งโต๊ะอยู่ตรงนี้แล้วมั้ย
จริงป่ะ
ครั้งก่อนก็ตั้งโต๊ะที่นี่ไง ตั้งโต๊ะเอกสารเนี่ยมาโหลดเอาได้เลย
บัตรประชาชนเผื่อใช้
อืม นี่นะครับบรรยากาศนะครับ FC เนาะ
สองรถเข้าก่อนเรา
แค่นี้ออกก่อน ไอพี่แดงไปนู่นนะไปดูนะมีช่องอะไรมามั่ง
ช่องอะไรล่ะ
เนี่ยก็ไม่รู้
เขาไม่ได้บอกไว้ว่าจะมีช่องอะไร
เราเดินไปดู
ฮะ
นี่นะแต่ละจุดแต่ละจุด ก็เห็นก็มีช่องอมรินทร์
อ๋อ
นั่นไงเห็นเสื้ออยู่
อ๋อ
ช่องอมรินทร์
อ๋อ
ช่องป่า
3 4
ช่อง3 4
เราไม่รู้จักกันแล้วช่วงนี้ แต่ก่อนนี่รู้จักกันอยู่
เมื่อก่อนรู้จักกันดีเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกันแล้ว
รักกันกลมกลืนฮะ
วันนี้นะครับก็ มาแปลกๆนะครับ
มันเป็น
โอ้มันเบนเนาะโอ้ผมรู้ว่าเนาะ
อ๋อ
จะตีอย่างเนาะ
ไม่อันนี้เขาก็สูบมาหนักแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันโหลดไม่ไหวไงรับโหลดไม่ไหวไง
ไม่รู้หรอกมันล้อเล็ก
เหรอ
เล็กกับตัวใหญ่
เออ
ปัดอย่างนี้เนี่ย
พี่แดงเอาที่รางวัลที่หนึ่งนะ
ถ้ามันพับขึ้นมาเนี่ย
เอาเลขอะไร
ฮะพับขึ้นมาเนี่ย
ไม่ได้ขายให้นานแล้วตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
เหรอ
เคยมาขายให้อยู่
เหรอ
จ้า
นานแล้วผมจำไม่ได้แล้ว ผมก็ลืมไปแล้วด้วย
แต่ก่อนไอ้พวกพี่จะมาอยู่นี่แหละมาขายให้นะ
อ๋อมาอยู่นี่เดี๋ยวนี้เขายึดพื้นที่ไปหมดแล้วไง
เข้าไปข้างในก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยเข้าไปข้างในไม่ได้จริง ๆ เข้าไปอยู่ข้างในได้นะ
แต่ก่อนจะไปนั่ง
เออ
ล็อกคอร์ดไปเลยได้ครับ
เนี่ยถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยเขาจะเจาะเลือดเลยเนี่ย เพราะมันเป็นกาชาดเนี่ย
ซื้อเลขอะไรวันนี้
ฮะ
ซื้อเลขอะไร
เลข ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือไม่ได้ซื้อมาหลายงวดแล้วเนี่ย
โอ้เลขก็ดันดังก็มีแต่688
ดังอีกแล้ว
มันเข้าขายใบละ300ก็ยังไม่มีขายเลย
เหรอ
โอ้ยบัวซื้อซะแต่ว่า
เออ มันจะออกไหมล่ะ
แต่มัน
มันเหลือแต่68
ใบละพันกว่าก็ซื้อ
เหรอ
95
เหรอ
อืม
โอ้เอาเลขจาก
95ให้หน่อย
เลขจากไหนมา
เลขพศเกิดในหลวง
โอ้
ที่ผ่านไปน่ะวันที่28น่ะแล้วก็ซื้อ
เออ อ๋อเหรอ
9559 2882
เออ
นี่12 สิงหา
85 85 ดัง
12
เดี๋ยวแต่95
อ๋อเหลือแต่95
กับเลขราชินีอายุ93ปีเกิดวันที่12น่ะก็ซื้อเมื่อวานวันเกิดเพื่อน แต่ก่อนเคยมาขายให้ลุงคนนั้นแกมาไหม
ใคร
มีคนมารับซื้อเลขดีๆนะ
เสียงดัง ก็ดีทุกคนนะ
ผมก็ดี
ซื้อเลขดีทุกคนน่ะ ถ้ามีตังค์
นี่ก็ซื้อ
นะผมจำไม่ได้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
นี่นะครับ
นะ วันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ อีกวันนะวันนี้นะครับนะ โอ้ นะครับนะ โอ้คนนี้ก็สุดทุกอย่าง
เสียงดัง
เขาอย่างนี้ไหม เอ๊ะ
824บอก824มีบ่ครับ
824
เหมาหมดครับ
ก็เหมาหมด
พี่จิมมี่บอกว่าเหมาหมดอยู่ในแผงนั่นนะ
ไม่มี
ไหนพี่คิม
พี่จิมมี่บอกว่าเหมาหมดเหมาหมดเอามามามา
มีแต่สอง
เหรอ
เหมาหมดเหมาหมด
มีแต่สองสาม
นี่นะ818นี่พี่จิมมี่981
มาเยอะจังเลย
918นี่นี่918 819ผมพี่จิมมี่นี่
นึกว่าไปอยู่ทางลาวแล้วนึกว่าได้เมียทางลาวแล้ว
นี่เขามักตัวนี้นี่นี่
แตงโม
เออ
นี่
บ่มีคนเหรอ
ไม่มีเขาไม่ขายมั้งเขากันไว้อยู่เนี่ย
เจ๊ส้มโอไม่มา
อ๋อไม่มาไม่มา
พศ2518
เขาไม่ค่อยมาหรอก
เอา
ป้าสิไป
ไปรวยเป็นรวยเลย
หึ
นะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวนะแม่
2,000ขายง่ายๆขาย2,500ก็ได้2,000ก็ขาย
โทรศัพท์ไปไหนหมดวะ
อันนี้เมื่อไหร่หลายเครื่องเห็นไหม
สองสามเครื่องอ่ะ
เอาที่บอกให้ยาวมาก โอนเงินมานี่
ชุดใหญ่โพดดิ
น้อย
ลดให้เอาไป
อ่ะ
ให้แล้วก็รวยไว้ได้ครับพี่น้องเอ็มดี
พูด1,800หมดพอดีผมมีเงินเติมน้ำมันเนื้อ พอแล้ว
ไม่ ไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายไม่ถ่ายบอกว่าไม่ถ่าย
อืม
เข้าไปไลฟ์
วันนี้ไม่มีใคร
แล้วไปยืนอยู่อะไรอยู่กลางทางวะ
เดี๋ยวมามาถ่ายมา อืม โอ้ยเดี๋ยวก็นั่งพักก่อน FC นะครับ รออีกไม่นานนะ FC นะ
ซื้อให้หน่อยชุดหนึ่งยังไม่ได้ไปเดิน
โอ้ยคงไม่แล้วล่ะ โอ้โห หนักเลยอันนั้นอ่ะ
แบ่งกับเพื่อนไหม
ฮะ อ่ะ นี่นะครับ FC นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็
โอ้มืดมากินน้ำแน่มืดเลย สวัสดีครับ
นี่บ่าวมืดออกมาแล้วนะครับ
เป็นยังไงยกแล้วบอก
มานี่
ยกแล้วเหรอ
มานี่แล้ว
บ้างยกแล้วบอก
มานี่มานี่
ฮะ
มานี่มานี่
ฮะ
เอา ไปไป
เอาไปเอาข้าวแม่อยู่นู่นร้านจอดรถ
เอาไว้หันละถ้าอยากให้คอยกินหันน่ะ
โอ้ยต้องเอามาเสิร์ฟ เป็นข้าวเหนียวหมูทอด หมูแดดเดียว
อ่ะก็ทักทายกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็
เสิร์ฟบริการทั่วที่
กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
อันผู้ใดที่
ก็ใกล้จะลงแล้ว เดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับ
แม่น้องหมิวด้วยครับเด้อ
ก็อีกสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ คงไม่นานนะ FC นะคงไม่นานนะครับ
ได้นะสามช่อง
คงไม่นานนะครับ วันนี้ เราได้รู้กันแน่นอนนะครับ
ผู้ใดที่ต้องสั่งกลับมาผีนะครับเดี๋ยวเราเอาเงินผู้บ้าง
ข้าวแล้วที่เราป่ามาทำระเบิด จะกินไหมค่ะจะหิ้วมาให้
ไปหาแม่ก็มีอันกด
กินข้าวไหม
กินค่ะ
เดี๋ยวจะหิ้วมาให้
ขอบคุณค่ะ
ทำไมเจ้าไม่ได้มาทำไม
เคี้ยวมาด้วยนะ
เอาคนดูได้
สื่อหลักนะครับก็เข้ามานะครับ FC เนาะ
สวัสดีนะคะ
ก็หลายหลายสำนักอยู่เหมือนกันนะครับ
ผู้บ่าวบ้าน
กินน้ำเย็น
ครับผม
นั่งอะไรอย่างนี้พี่แดง
ฮะ
นั่งอะไรอย่างนี้น่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แบบนี้หนู
สวัสดีค่ะ
น่าจะประเทศลาวต้องไปข้าวล็อก
ลาออกแล้ว ไปเรียนลาว ไปเรียนลาวเนี่ยไปเรียนลาว
สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ตัวเลขตัวหนังสือนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าตัวเองปิดเสียง
เอามาให้เขาเลยบอก
มองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ก็
นี่ช่องหนึ่งน้ำข่อย
ดูนะครับบรรยากาศ
ไปเขมรแล้วขึ้นมาอีกว่าท่านนะ ว่าไงครับพี่ชิดหนูคิดว่าพี่ชิดไม่ได้มาแล้ววันนี้ครับ
นี่ FC นะครับ
อันเบ้ากับเบ้าเด้อบัตรนี้เด้อ
สื่อหลักนะครับเขาก็มากันเต็มเลยนะครับ FC นะ
เบ้ากับเบ้าเด้อ
นี่
มาแล้ว
เอาอะไรเงี้ยถ้าลงบอลป้าแตนเดินจาก ได้กำลังใจแบบว่ามา ที่นี่
ว่า
ไม่ต้องกลับจากบ้านนี้ที่ เอาพวกเราอันเบ้ากับเบ้ากันก็คือ ผู้ใดอัน
เอาไปว่าดาวพี่เอาพี่
เป้ว่าเอาไป หลุดออกมาได้ไงน่ะ
ฮะหลุดออกมาได้ไง
หลุดออกมาได้ไง
ฮะ
ไม่มาได้ยังไงล่ะ ว่าแต่เบานะเนี่ย นะครับ โดนขยี้อย่างเดียว
บินเรือ จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว กินน้ำด้วย
เอามาตัดเพชรหน่อย
ฮะ ไอ้นี่ดอกไม้จิงเกอร์เบลนะฮะ
ไม่ทันค่ะ ไม่ทันงานนี้
ไม่มีงบ ไม่มีงบ ไม่มีผู้สนับสนุน
วิ่งไปทุกช่องมาปวดขาไปหมดแล้วครับ
โอ้ย ตายแล้ว วันนี้มันแต่ไม่ดีนุหาม มากินข้าวพี่แม่ โอ้ย นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ
นั่งนี่ได้ไหม
นั่งไปเลยนะ ขาปวดนะครับนะ นี่
คนค่ะ